เอาละครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันใน Tekken 8 นะครับผมมาเราจะมาเล่น ในเรื่องประจำตัวละครกันนะครับ ซึ่ง part แรกขอจัด Asuka Kazama ก่อนเลยนะครับผมซึ่ง เป็นตัวละคร main หลักผมนะครับ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ เป็น main หลักหรือเป็นเมียหลักก็ได้นะ มา เราไปลองเล่นกันเลยครับ ไม่เสียเวลานะ มาครับผมในเรื่องหลัก Character Episode จัดไป รูปแบบพิเศษซึ่งเป็นตัวละครท่าใหม่ของ Tekken อ๋อโอเค ระบบใหม่ช่างมันเราไม่ต้องสนใจ เปิดไหม การต่อสู้รูปแบบพิเศษไม่เอาดีกว่าไหม เราเล่นแบบ original ไปก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ต้องใช้ เดี๋ยวงง เลือกระดับ medium สาวเกมนี้สวยหลายคนนะ จุนทำไมยังล็อกอยู่ นี่มีคนที่ชอบคนนี้ เรนะกับอีกคนนึงก็เซียวหยูนี่ก็ชอบ แล้วก็ อีกคนนึงยังมันต้องเป็น DLC นะจำชื่อไม่ได้ชื่อ อะไรไม่รู้ ไปคาอาซึกะเลย
One day, Asuka Kazama returned to the Kazama-style traditional martial arts dojo to find it completely changed. Lily had purchased the property and decided to renovate the entire building with the rose ornamentation that she loved so much. However, Lily was willing to restore the dojo to its former appearance if Asuka could defeat her at the King of Iron Fist tournament. Upon seeing the message, Asuka decided to join the upcoming tournament, swearing to take back her dojo.
ほんまやな。絶対優勝したる。
สู้เพื่อโรงฝึก The King of Iron Fist
King of Iron Fist
Tournament
First up.
มาแล้วจ้า
ちゃちゃっとやろか。
Get ready for the next battle.
โอ้โห เจอเพนด้าคนแรกเลย มา
なんで動物が参加してんねん。
Round one. Fight.
โอ้ย โดน
いくで。
เว้ยโอ้ย เฮ้ย โอ้โหท่าเลด โอ้โหคลิกคลิก อาจมาก โอ้โหโดน ระบบฮีทนี่ยังไม่รู้มันใช้ยังไงวะ
Fight.
เนี่ยเหรอโอเค
喧嘩ばっかりしたらあかんで。ほなまたな。
Get ready for the next battle.
จำท่าไม่ได้เลยอันนี้คือมาเล่นแบบไม่ได้ดูคอมโบเลยนะ ไม่รู้ว่าท่าเปลี่ยนไปจากภาคเก่าๆบ้าง หรือเปล่า
La mezcla de Azucena es genial.
เล่นแบบนี้แหละไป
¿Crees, no?
Round one. Fight.
อืม ตอนแรกน่าจะง่ายอยู่
Two.
หลังๆน่าจะยาก
Fight.
โอ้โห โอ้ยโดน โอ้เจ็บตีนเจ็บตีน ระวังระวังระวัง ระวังท่าเรทให้ดี
あんた弱いわ。
Get ready for the next battle.
ไบรอัน
Round one. Fight.
กาดได้เว้ย โอ้โหแม่งเฮ้ยนึกว่าจะจับ มืดอุ้ย อุ้ย อุ้ยแรงแรง
うちのとっておきや。
เอาเลย ขอหล่อๆสวยๆหน่อย ประเดิมท่าเรจ
Round 2. Fight.
โอ้ย โดนไม่โดน โดนเว้ย ระวังระวังระวัง อุ้ย เกือบไปแล้ว
You win.
今日はこんぐらいで許したるわ。
Get ready for the next battle.
ただじゃ済まないわよ。
Round 1.
เฉียวอยู่
Fight.
โอ้ย ขึ้นมานี่ โอ้โหมันสวนเลยเหรอ
決まったね。
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ อุ้ย อุ้ยโดน โดนแล้วทีนี้เข้ามาทำไม เข้ามาทำไม
Round 2. Fight.
สวนสวน อุ้ยโดน โดน อุ้ยเย็นเย็นเดี๋ยวเย็น โดนศอกสวนขึ้นไป
喧嘩ばっかりしたらあかんで。ほなまたな。
Final แล้วเหรอ ไวจังนึกว่าจะเยอะกว่านี้
Get ready for the next battle.
คู่ปรับลิลลี่
Prochaine fois, je te préparerai une tenue, Asuka. はあ？誰が着るかボケ。
น่ารัก
Fight.
อุ้ย โอ้โหล่วง อุ้ยเก่งว่ะเฮ้ยเก่งเดือดเก่งอะ โอ้โห อีนี่โหดจะอีนี่โหดจริงๆ โอ้โหกัดด้วย โอ้โหไม่ธรรมดาแล้วทีนี้ หัวเราะอีก โดน โอ้ยท่าเคาน์เตอร์ โอ้ยอีนี่ เกือบไปแล้ว
Final round. Fight.
อุ้ยโดน โอ้ยโดนคู่ เอา อุ้ยโดนสวน โดน เลดมาก่อน โดนจ้าจบสวย ตูม ไปกับท่านลิลลี่
うちの勝ちやな。またいつでもかかってきや。
เมียผมวิน จบแล้วใช่ไหม เย่ ได้ลงฝึกคืนมา
やっと道場も元通りやな。門下生も早く戻ってくるとええな。そういえばあのお嬢様、あれ以来姿を現しとらんけど、今頃どこで何しとるんやろな。
うん。うん。
Excuse-moi.
出た。
うん。
なんやこれ。
J'ai parcouru tout le Japon et tous les dojos que j'ai croisés. Je les ai vaincus.
อืม ติงตองใหญ่
Je n'aurais pas dû acheter ton dojo. Oh, nous devons gagner à la loyale pour pouvoir crier victoire. Maintenant,
นั่น
battons-nous.
アホやこいつ。まあええわ。かかってき。
Je vais me venger pour le tournoi.
パワーだけは上がっとるみたいやな。
Selon Kazama, la fermeté brise la douceur.
それを言うなら重力5を制すやろ。っていうか、お前が風間流を語るな。
เอา เอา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  ไอ้เหี้ย ติงต้องใช้ได้ไหม จบแล้ว เย่ได้รับรางวัลป้ายชื่ออสึกะด้วย จะซัดแล้วนะนี่คืออะไรอ่ะเป็น ปรับแต่งผู้เล่นเหรอ เรียบร้อยอสึกะเคลียร์แล้วเดี๋ยวไล่เคลียร์สาวๆก่อนเลยนะ โอเคครับผมอ่ะจบในเรื่องอสึกะไปแล้วนะเดี๋ยวไปดูว่าคราวหน้าจะเล่นในเรื่องใครต่อนะครับเดี๋ยวไล่เล่นเรื่องสาวๆก่อนอยู่แล้วนะ สำหรับ part นี้ใครที่เข้ามารับชมย้อนหลังฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะส่วนใครที่เพิ่งมาใหม่แล้วยังไม่กด subscribe ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้ติดตามตอนต่อไปและผลงานอื่นในช่อง mlunatic ด้วยแล้วกันนะครับโอเคงั้นสำหรับวันนี้ผมกับอสึกะเมียผมต้องขอลาไปก่อนแล้วกันแล้วพบกันใหม่กับ Tekken 8 ได้ตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ